ขอความเจริญในทางพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน บัดนี้จากบรรยายพรรณนาขยายธรรมะ ด้วยหัวข้อว่า วงล้อธรรมสี่มีอยู่ในผู้ใด ผู้นั้นย่อมมีความเจริญ พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษาสมปฏิบัติ กับหลักการธรรมะสี่ประการที่เปรียบดัง ดุจวงล้อธรรมที่นำพาสู่ บุคคลนั้นให้เกิดความเจริญงอกงามไพบูลย์ ทั้งทางคดีโลกและคดีธรรมทั้งทางโลกนี้และโลกหน้า ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเอาไว้แก่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย จากสี่ประการนี้เป็นเหตุให้เทวดาและมนุษย์ ผู้ประกอบแล้วเป็นไปได้และถึงความเป็นใหญ่ความไพบูลย์โภคะทั้งหลายต่อการไม่นานนัก จากสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. ปฏิรูปเทสวาสะการอยู่ในถิ่นที่ดี 2. สัปปุริสูปัสสยะการสมาคมกับสัตบุรุษ 3. อัตตสัมมาปณิธิการตั้งตนไว้ชอบ 4. ปุเพกตะปุญญตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ก่อนแล้ว จากสี่ประการนี้แลเป็นเหตุให้เทวดาและมนุษย์ผู้ประกอบแล้วเป็นไปได้และถึงความเป็นใหญ่ ความไพบูลย์ในโภคะทั้งหลายต่อการไม่นานนัก ข้าวเปลือกทรัพย์ยศชื่อเสียงและความสุข ย่อมหลั่งไหลมาสู่นรชนผู้อยู่ในถิ่นที่ดี ผูกไมตรีกับอริยชนสมบูรณ์ด้วยการตั้งตนไว้ชอบได้ทำความดี ไว้ก่อนแล้ว ธรรมะสี่ประการดุจวงล้อธรรมที่หมุนไปก้าวไปข้างหน้าสู่ความเจริญของบุคคลผู้มีธรรม อยู่สี่ประการนี้ที่เทวดาและมนุษย์ที่จะถึงความเป็นใหญ่ถึงความเจริญในโภคทรัพย์ทั้งหลาย ในความมีสมบัติของความเป็นมนุษย์และสมบัติของความเป็นเทวดาก็ตาม ต้องมีหลักธรรมอยู่ สี่ประการหนึ่งปฏิรูปเทสวาสะการอยู่ในถิ่นที่ดี การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม กับการพัฒนาตน 1. อาวาสปายะ ที่อยู่ที่เป็นที่สบาย 2. อาหารสปายะ ที่อาหารการกินที่เป็นสบาย 3. บุคคลสัปปายะ บุคคลที่คบนั้นเป็นที่สบายและ 4. ธรรมะสัปปายะ การ มีกติกาหลักเหตุผลวัฒนธรรมประเพณีที่เข้ากันได้ นำผลให้เกิดความสะดวกและความสบายเกิดขึ้นในถิ่นที่อยู่นั้น ถิ่นที่เราได้เห็นกับถิ่นที่เราได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยเรานี้ เป็นถิ่นที่เรียกว่าปฏิรูปเทสวาโส เป็นประเทศหรือถิ่นที่เหมาะสม อากาศที่ดี มีน้ำอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้ยังเขียวขจี นำผลปรากฏ ฤดูร้อนฤดูฝน ฤดูหนาวอย่างสมดุล ในสภาพ ที่อยู่ในประเทศนั้น ประเทศแบบนี้ชื่อว่าเป็นที่ที่เหมาะสมและที่สำคัญ บุคคล กับธรรมะคือการเกื้อกูลกันระหว่างกันในสังคม เข้าหากันแล้วไม่สร้างความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาทบาดหมางกันและกัน มีความรักความผูกพัน ต่อกันและกัน จึงเป็นถิ่นที่เหมาะสม โดยเฉพาะถิ่นที่มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ทำให้หมู่ชนได้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้มีโอกาสประกอบบุญเสริมธรรมเสริมปัญญาของตนให้เกิด ชื่อว่าเป็นถิ่นที่เหมาะสม การได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถาก็เป็นบุญตัว ได้ทำฟังคาถาละชั่วตั้งตัวดีก็เป็นบุญใจ ทัศนานุตตริยะ การเห็นยอดอันยอดเยี่ยม การเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในดินแดนนั้น เป็นความเจริญ สวนานุตตริยะการได้ฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าพระสาวกและพระสงฆ์ ที่เป็นทั้งอริยชนและ ปุถุชนก็ตาม หรือกัลยาณชน ถือว่าเป็นสิ่งอันยอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่นำพาสู่ความเจริญ สิกขานุตตริยะการได้ศึกษาด้านศีลสมาธิและปัญญา มีหนทางมรรคมีองค์แปดเป็นเครื่องนำพาให้ สู่การดับทุกข์เป็นต้น และให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท สิกขาข้อศึกษาด้านศีล ข้อศึกษาด้านสมาธิ ข้อศึกษาด้านปัญญา เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนำผลไปสู่ความเจริญต่อมนุษย์และเทวดา ตรงนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับถิ่นนั้น ลาภานุตตริยะ การได้เข้าถึงนับถือ และเข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้า และอยู่กับการประกอบสมาอาชีพที่สมบูรณ์แบบทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นสิ่งยอดเยี่ยม ย่อมนำสู่ความเจริญ ปริจริยานุตตริยะ การได้บำรุง การได้เข้าบำรุง ดูแลต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยเฉพาะ ดูแลพระสงฆ์ ที่อยู่ในถิ่นประเทศที่ตนนับถือและได้โอกาสเป็นลาภอันประเสริฐนั้น เป็นสิ่งอันยอดเยี่ยมเป็นความเจริญอนุสตานุตระยะการได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธ ระลึกถึงคุณของพระธรรมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ระลึกถึง ศีลของตนระลึกถึง บุคคลผู้เป็นเทวดาเป็นต้นก็เป็นความเจริญ ที่ยัง ศรัทธาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศรัทธาศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล สุตตสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการฟัง จาคสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการเสียสละปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความรู้ความเข้าใจ ตามหลักการคำสอนของพระพุทธเจ้าด้านศีลด้านสมาธิและด้านปัญญา นำตนให้พาผลของการปฏิบัติด้วยความไม่ประมาท กายและจิตนี้เป็นวงล้อแห่งธรรม เพียงแค่เราได้อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเป็นถิ่นที่ดี นำสู่ความเจริญก้าวหน้าต่อไป ประการที่สองสัปปุริสูปัสสยะการคบสมาคมกับสัปบุรุษ สัปบุรุษคือบุคคลผู้ มีความสงบระงับ มีกายสงบวาจาสงบและใจสงบ มีความระงับของอารมณ์กิเลสทั้งปวง หรือเรียกตามประเด็น ให้ตรงก็คือการคบกับคนดีที่มีการ ทำดีพูดดีและคิดดี ใครก็ตามมีการคบกับ บุคคลผู้เป็นคนดี ที่มีปัญญาแล้วได้รับการอบรม บ่มส่งเสริมเพิ่มปัญญาจากท่านผู้รู้ผู้เป็นคนดี ก็ยังความงอกงามเจริญก้าวหน้าของบุคคลนั้นทั้งทางโลกและทางธรรมประกอบนำให้สู่ผล ของความเข้าใจในหลักการดำเนินชีวิต ที่มีการอยู่ถิ่นที่ดีและการได้คบกับคนดีเป็นสีแก่ตัว เป็นความเจริญ เป็นการก้าวแต่ละก้าวอย่างมีความหมายก้าวอย่าง ระมัดระวังด้วยอาศัยประเทศที่เหมาะสมกับการอบรมที่เหมาะจิตและมีบุคคลที่ เหมาะแก่การงานในการประคับประคองให้รู้ผล ของเหตุ ให้รู้เหตุให้รู้ผล ให้รู้ตนให้รู้การให้รู้ประมาณ ให้รู้ประชุมชนและให้รู้การคบคน ย่อมสู่ความเจริญของการปฏิบัติ ประการที่สามอัตตสัมมาปณิธิการตั้งตนไว้ชอบประกอบด้วยธรรมการตั้งตนไว้ชอบประกอบด้วยธรรม ในหลักการ ถ้าเราตั้งตนไว้ชอบประกอบด้วยการอยู่กับบุคคลให้มีสังคหวัตถุสี่ประการหนึ่ง ทานคือการเสียสละแบ่งปัน 2. ปิยวาจา การเจรจาที่อ่อนหวาน 3. อัตถจริยา การประพฤติตนเพื่อประโยชน์ 4. สมานัตตา การวางตนสม่ำเสมอ อบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน วางตนสม่ำเสมอ ย่อมสร้างเกลอมิตรสหายให้ปรองดองกันเหมือนญาติ รักกันดังพี่น้องปรองดองกันเหมือนญาติ เพราะนำผลของความรัก ความเมตตาความ เอื้ออาทร และการสงเคราะห์ ต่อกันและกัน เป็นความผูกพันทั้งสาย ความเป็นเพื่อน ความเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติ เป็นผู้ร่วมงาน บุคคลมีหลักธรรม สังคหวัตถุสี่ประการธรรม เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจคนนี้ ถ้าเราตั้งตนในธรรมะสี่ประการ ก็ย่อมยำความรักให้เกิดขึ้นทุกหมู่ชน ในทุกระดับตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวจนสู่เฒ่าแก่ชรา และการดำเนินชีวิตของการปฏิบัติในการครองเรือนครองตนครองงานให้เรามีหลักคฤหัสธรรม ธรรมของผู้ครองเรือนสี่ประการ 1. สัจจะคือความจริง ความจริงต่อการกระทำต่อการพูดและความจริงต่อการ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น 2. ธรรมะ การข่มใจหรือการฝึกฝนพัฒนาตน เรามีความจริงใจมุ่งมั่นต่อบุคคลต่อการงานต่อหน้าที่ ก็ต้องมีการฝึกฝนพัฒนาต่องานต่อบุคคลต่อหน้าที่ของตนให้ดี 3. จาคะการเสียสละ ต้องเป็นคนที่รู้จักเสียสละจะมากหรือน้อย ก็ต้องเสียสละเมื่ออยู่ในสังคมที่มีการร่วมให้เกิดเป็นสาธารณประโยชน์ ต้องสละเวลาอันมีค่าการงานอันมีคุณไปร่วมทุนหนุนสังคม รับฟังความเห็นและข้อปฏิบัติตามหลักสังคมที่เป็นวัฒนธรรม และจากนั้น ต้องรู้จักเสียสละเพื่อต่อคู่ครองเรือน มีภรรยาสามีบุตรธิดา และบรรดาญาติทั้งหมด ต้องจัดการบริหาร ต่อฝ่ายญาติต่อฝ่าย ชุมชน สิ่งนี้ชื่อว่า เป็นการครองเรือนครองตนครองงาน ครองคู่ครองชีวิตได้อย่างเหมาะสม 4. ขันติความอดทน ต้องอดทนต่อการทำงาน ต่อการศึกษา ต่อการพัฒนา และต่อการอยู่ร่วมกัน อดทนต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีความกวัดแกว่งทำให้เกิดความโลภความโกรธความหลงมัวเมาด้านใดด้านหนึ่ง ระงับยับยั้งชั่งใจ อดออม อดออมถนอมทรัพย์สินที่ได้มาเพราะความสุขสี่ประการ เมื่อเรามีการครองเรือนก็จะเกิดขึ้น 1. สุขจากการมีทรัพย์ 2. สุขจากการจ่ายทรัพย์ 3. สุขจากการไม่เป็นหนี้ 4. สุขจากการทำงานไม่มีโทษ ความสุขสี่ประการย่อมเกิดขึ้นกับผู้ครองเรือนที่มีสัจจะความจริงใจ 2. ธรรมะความอดทนความฝึกฝนอดทนข่มใจ 3. จาคะการเสียสละแบ่งปันเกื้อกูลกัน 4. ขันติความอดทนอดกลั้นเพื่อให้เกิดผลอดออมถนอมทรัพย์สินมีกินมีใช้รักษาไว้ ในหลักการของการปฏิบัติหน้าที่ 1. อุทานสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความหมั่น 3. รักขสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการรักษา 4. กัลยาณมิตรตาความเป็นผู้มีมิตรดี 4. สมชีวิตา ความเป็นผู้เลี้ยงชีวิตที่เหมาะสม ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรเลี้ยงชีวิตเหมาะสมเราก็ย่อมมีผลต่อการได้ทรัพย์ สุขจากการมีทรัพย์สุขจากการจ่ายทรัพย์สุขจากการไม่เป็นหนี้และสุขจากการทำงานไม่มีโทษถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรม หลัก การตั้งตนไว้ชอบประกอบด้วยธรรมทั้งความรักความเป็นอยู่ของการครองเรือนและการปฏิบัติสู่ผลให้เกิดเป็นผู้มีทรัพย์มีการใช้จ่ายในการดูแลครอบครัวก็ตาม และมีความพร้อม มีความเชื่อศรัทธาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศรัทธาความเชื่อต่อตนเองและต่อการกระทำ 2. ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีลคือการปกติตามกติกาทั้งทางโลกและทางธรรม 3. จาคะสัมปทาความถึงพร้อมด้วย การเสียสละในส่วนของครอบครัวที่เสมอกัน และ วางตนสม่ำเสมอในการเกื้อกูลต่อสังคม 4. ปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญาความรู้ความเข้าใจในหลักการ การตั้งตนไว้ชอบประกอบด้วยธรรมนี้ก็จะทำให้เกิดผล ต่อ การรู้จักสาเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักการรู้จักประมาณรู้จักชุมชนและรู้จักคบคน ย่อมนำไปสู่ของความเจริญประการที่ 4 ปุเพกตะปุญญาตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ก่อนแล้วการที่เราทุกคนนั้น ได้มาเพราะกรรมเก่า ได้มาเพราะคนเขาส่งให้ได้มาเพราะเทวดาฟ้าอวยชัยได้มาเพราะอาศัยปัญญาตนเพราะบุญหนุนนำส่งให้สูงปรุงให้สวยนำให้รวย ช่วยให้รอดคนเราเกิดมานั้นไม่เท่ากันก็ด้วยอำนาจแห่งบุญที่จำแนก ให้ผลในลักษณะที่แตกต่างกันโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะมีบุญหนุนนำส่งได้นับถือพระพุทธศาสนาก็มีบุญหนุนนำส่งส่งให้สูง สูงจากการที่เราไม่ได้อยู่ในถิ่นที่มีความลำบาก มีความอัตคัดขัดสนประกอบสัมมาอาชีพก็ลำบาก ระบบการศึกษา ระบบสาธารณูปโภคก็ อัตคัดขัดสนไม่เกิดการเกื้อกูลต่อการดำรงชีวิต เราอยู่ในประเทศที่เหมาะสมและมีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองถือว่า ได้สร้างบุญดีมาก่อน เมื่อสร้างบุญดีไว้ได้ก่อนแล้วเราก็ควรที่จะรักษาความดี เพิ่มพูนความดีเหล่านี้ให้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เกลือรักษาความเค็ม ก็จะมีผลให้เกิดปัญญาความเข้าใจและหลักการแล้วก็จะนำวัตถุประสงค์ของตนเองนั้นไปใช้อย่างมีเหตุและผลนั่นเอง ซึ่งการได้สิ่งนี้มาท่านทั้งหลายจงมองถึงหลักการสำคัญและเมื่อถึงหลักการสำคัญแห่งความเจริญ ดุจ วงล้อที่หมุนไปก้าวไป นำพาให้เราได้ปลอดภัยและก็พบแต่ความสุขความเจริญไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และเทวดามนุษย์ชื่นตาเทวดาชื่นชมพรหมชื่นใจ ถ้ามีหลักธรรมสี่ประการนี้เพราะประโยชน์นั้นได้เกื้อกูลต่อ ตนเอง และยังผลต่อ ผู้อื่นที่เกี่ยวข้องกับตนเองไม่ว่าจะเป็นญาติสายโลหิตและญาติธรรมก็ตาม สรุปว่า สมบัติธรรมดุจล้อหมุนไปเป็นเหตุให้เจริญแก่นรชนคือการได้อยู่ในถิ่นมีสินทรัพย์ การคบกับคนดีคอยชี้ทางการตั้งตัวหน้าที่ทางดีสร้างการดีหลั่งพระกรรมเคยทำไว้ เป็นผู้มีที่ทรัพย์นับคณาเป็นที่มายศศักดิ์คนรักใคร่ เป็นผู้มีความสุขทั้งกายใจเป็นผู้ได้นับถือชื่อเสียงเอ่ยก็ขอความเจริญในธรรมสี่ประการดุจ ล้อธรรมที่หมุนไปของท่านทั้งหลาย ก็ขอให้อยู่เชิดหน้ามรณาไปสู่สวรรค์เป็นพระอรหันต์ในอนาคตขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุลุร้อยปี เจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนด เจริญด้วย ทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศนาทียิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละเจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกที่พาราตรียามเจริญด้วยพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม